สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะวิในเกม Abyssal นะทุกคน มันน่าจะอ่านว่า Abyssal เนาะ เราจะมาเล่นต่อจากอันเดิมเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ จริงๆนะ อ่า จริงๆคือเราโดดไปก่อนหน้านั้นแล้วอะทุกคน แต่ว่าเราจะพาไปโดดให้ทุกคนดูนะ คือตอนนั้นเราถึง อ่า ตรงไหนนะ ถึง โอ้ ไม่น่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะล่างลงไปอีก เออ เอาเป็นว่าทุกคนเราจะโดด อ่า ตั้งแต่ เอ่อ เมื่อกี้เพื่อนมีคนเชิญ request มาใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเล่นด้วยแล้วกัน อ่า โฟร์หก Ascent เลยแล้วกัน ก็คือเรามาจาก โฟร์ห้า ending แล้วเราก็โดดขึ้นมาอีก มันจะเป็น โฟร์หก นะทุกคน Ascent ก็น่าจะเป็นตอนเริ่มต้นเนาะ โอเค แล้วเราก็มา checkpoint ตรงนี้เนาะ เพื่อเราจะทำให้เรา teleport เรา warp ได้ เพลง อ่า เกมนี้เพลงมันมากเลย แล้วเพลงมันก็แบบ ฟังดูดีอะ เราไปต่อแล้วกันนะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้ให้ทุกคน เอ่อ ดูจนจบนะว่า คลิปเดียวแบบไม่ได้เล่นไปถึง อ่า เอ่อ floor หก ending ทุกคนอาจจะไม่ได้ถึง แต่ให้โดดดูก่อนระหว่างทางที่มันมี checkpoint อันต่อไปแล้วกัน อืม เกมนี้มีเสียงเดินด้วยนะ ตอนที่เขาแบบ ตอนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ย ยังไม่มีอัปเดตเสียงเดินเลย แล้วนี่ก็เป็น checkpoint อันนึงนะทุกคน checkpoint อันนี้แล้วก็ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นสัตว์เลี้ยงทุกคน ขอเรียกสัตว์เลี้ยงแล้วกัน อืม แต่แพงมาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ อี ก็คืออันเนี้ย แพงน่ะ โอ้ไปทางไหนดีเนี่ย อืม ไปฝั่งนี้ดีกว่า เดินไปเรื่อยๆเลย อ่า โอเค แล้วก็โดด บางทีเกมนี้มีเสียงเพลงบ้าง ก็ไม่มีเสียงเพลงบ้างนะทุกคน มันจะเว้นช่วงที่ทำให้เราได้ชมบรรยากาศแบบไม่มีเสียงเพลงนะ แล้วมันก็จะค่อยมีเพลงใหม่เข้ามาอีก มันจะวนๆเพลงเนาะ น่าจะมาฝั่งนี้นะ ทุกคนเห็นไหม คือตอนที่เราอ่ะไปถึง โฟร์ หก ending แล้วก็คือจบในระหว่างนี้นะ เราได้ซื้อหน้ากากกับเขามาด้วยทุกคน ซึ่งหน้ากากอ่ะก็เพิ่งดูนะว่ามันแมทช์กับหน้าสัตว์เลี้ยงเลยเนี่ย มันน่ารักมาก ก็คือเดี๋ยวน่าจะทำให้ เดี๋ยวจะไปเอาให้สีของตัวละครเราเนี่ย ให้สัตว์เลี้ยงเรา สีจะได้เข้ากันนะ สีชมพูนีออน อุ๊ย ไม่เป็นไร รีไวล์ไทม์เอาก็ได้ จะ อ่า floor six ending ก็คือชั้นที่หกที่เป็น ending อะ ไม่รู้ว่าเขาจะอัพต่อหรืออะไรไหม แต่คิดว่าเขาน่าจะอัพนะ โอ้ เพื่อนจอยมาทุกคน เพื่อนคงอยากให้เราไปเล่นเกมนู้นด้วยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นหลังจากจบคลิปนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ตามทางไปอะมั้ง ข้างบนนี้มีบันไดไหม อืม แต่เกมนี้มัน มันเป็น puzzle นิดนึงเนาะ เท่าที่ดูแล้ว บางทีแล้วก็ปล่อยผ่านโอ๊บบ้างนะทุกคน ไม่งั้นเราจะเป็นคนที่โลภเกินไป <laughs> และอยากจะได้ก้อน กลมๆสีฟ้าๆนีออนอันนี้เยอะเกินนะนุ่น อืม ถูกทางไหมเนี่ย น่าจะถูกแหละ แต่ว่า อืม มันมีบันไดไหมเนี่ย อ๋อ มี โอเค งั้นก็มาบันไดตรงนี้ก่อน โอเค โดยรวมแล้วเกมถือว่ารู้สึกสบายใจมากในการเล่น แต่ถ้าบางคนก็ไม่ได้สบายใจในการเล่นอาจจะหัวร้อนนิดนึง นี่ต้องใช้สองคนแฮะ อ่ะ เพื่อนออกแล้วเข้าใหม่เหรอ โอเค อืม เอ๊ะ เรากลับมาที่เดิมหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่ใหม่ หายดี อืม น่าจะเป็นที่ใหม่จุดนี้หรือเปล่า มั้ง โอเค อืม แต่เกมนี้จะมี checkpoint ตามทางให้เราได้ checkpoint เรื่อยๆนะ บางทีเกมนี้มันมีมากกว่าทางหลักทางเดียว มันมีทางเสริมให้เราไปเก็บ orb ด้วย แล้วเวลาเราออกเกมแล้วเข้าใหม่ orb จะมา reset นะนน แล้วเอ่อเกมนี้มีหน้ากากมีอะไรให้สะสมเยอะแยะ ค่อนข้างเยอะแยะเลย ไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่าอะเราอาจจะแบบเผลอมาเส้นทางที่เป็นเส้นทางเสริมมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันจะมีเส้นทางเสริมแล้วก็เส้นทางแยกเกมนี้ไม่ได้บังคับให้เราเดินไปแบบเส้นตรงนะ แต่ถ้าเนื้อเรื่องจะเป็นแนวเส้นตรงมากกว่า แต่ว่าถ้าเราอยากแบบไปเก็บของไปอะไรเงี้ย ไปเก็บโอ้ไปเก็บอ c เซสซอรี่ใหม่ๆ เราน่าจะต้อง เออเล่นเส้นทาง เล่นเส้นทางแยกเนาะ มาถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกอะไรบางอย่างให้แป๊บหนึ่ง อืม คือทุกคนเห็น อ่า ตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นเหมือน tower อันใหญ่ๆเนาะ อือฮึ เดินลงไปข้างล่างตรงนี้เลยแล้วกัน คือทุกคนน่าจะเห็นเนาะว่ามันมีน้ำตกอะไรลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ มันจะมีแบบเสาสีแดงๆให้เราไปเปิดทุกคนก็คือ ถ้าเราตามเนื้อเรื่องเดินตามทางไปอีกนิดนึงเนี่ย มันจะมีเสาอันนึง ซึ่งซึ่งเป็นเสาแรก แล้วเราก็ไปกดเสานั้นอะมันบอกว่าจะมีอีกสองเสาที่เราต้องไปเปิด ก็คือเสาที่อยู่ข้างในนี้กับอีกเสาหนึ่งที่อยู่แถวข้างบนนั้นมั้ง อ่าใช่ทุกคน แต่ว่าเราจะพามาดูกันว่าเสาที่อยู่ตรงเนี้ย เราจะเปิดยังไง ก็คือ เราน่าจะต้อง อ่าปีนขึ้นไปตามทางที่มันเป็นทางมา แล้วก็ปีนขึ้นไปจนถึงสุดจุดสูงสุดก่อนนะทุกคน แล้วเราก็มันจะมีที่ออกมาแบบตรงเนี้ย แล้วเราก็ไปกดคุยตรงนี้ แล้วมันจะบอกว่าทางเข้าอ่ะจะอยู่ตรงไหน ซึ่งทางเข้าอ่ะอยู่ข้างล่างจริงๆ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องคุยกับคนที่คุยกับอันที่อยู่ข้างบนก่อน หรือว่าเราจะลงมาก่อนได้เลยนะทุกคน แต่ถ้าใครรู้ก็ลองลงมาก่อนดูก็ได้แล้วค่อยขึ้นไปใหม่เนาะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เกมนี้เก็บรายละเอียดมากเวลาอยู่ในน้ำมันจะแบบเสียงเพลงมันจะแบบเหมือนอยู่ในน้ำอะเนาะ แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ข้างล่างทุกคนอยู่ล่างสุดเลยจำได้จำได้ แต่เราอาจจะเดินช้านิดนึง ไม่นิดนึงอะมากเลย แต่เกมนี้ดีมากคือเราอยู่ในน้ำนานมาก ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปหายใจเลยทุกคน แต่เวลาอยู่ในน้ำมันจะโดดสูงขึ้น ซึ่งสัตว์เลี้ยงของเราอะ ability ของมันก็คือวิ่งเร็วขึ้นนะทุกคน แต่ว่า อ่า ability มันมีทั้งหลายอย่างกระโดดสูง แล้วก็มี dash ด้วย จริงๆอยากได้ dash ที่สุด แต่ไม่รู้มันหาจากไหนทุกคน จะไม่ได้ละ เราเลยมาเอาอันนี้ก่อน เป็นน้องที่หน้าตาคล้ายๆเราก่อน เพราะว่าน้องมี ability ที่สามารถ อ่า อันนี้เนาะ สามารถอ่าวิ่งเร็ว อยู่บนบกก็จะวิ่งเร็วกว่าคนอื่น อยู่ในน้ำก็จะวิ่งเร็วกว่าคนอื่น ขนาดปีนบันไดก็ยังเร็วกว่าคนอื่นเลยทุกคน เราอาจจะโดดดูให้ไม่หมด แต่เราจะพาขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดที่ไปเจอกับเสานั้นนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไป เสาสีแดงๆ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นอันที่เท่าไหร่ แต่ว่ามันจะอยู่ในนี้นะทุกคน ทางเข้ามันจะอยู่ใต้น้ำ มันจะอยู่ในแบบ tower สูงๆหนาๆที่เราเข้าไปไม่ได้ คือโดด คือโดดจากภายนอกไม่ได้ทุกคน เราต้องมาโดดจากข้างล่างน้ำ แต่ชอบอยู่บนบกมากกว่านะ เพราะว่าอยู่ในน้ำอ่ะ มันจะโดดแล้วมันจะอันนี้เนาะ กว่าจะลงมันก็จะช้า มันก็จะเสียเวลามาก โดดตามทางไปเลย เกมนี้ก็ง่ายนะ ถ้ามันมีที่เราโดดแบบตามทาง แต่เกมนี้จะง่ายขึ้นเยอะ ถ้าว่าเรามีเพื่อนอีกคนสองคนมาเล่นด้วยทุกคน คนเดียวก็ได้ แต่ว่าอยากให้มีเยอะกว่านั้นนิดนึงจะได้สนุกเนาะ สองคนขึ้นอะ เพื่อนสองคนขึ้นอะ ก็คือรวมเราด้วยสามเนาะ ก็จะได้สนุกมากขึ้น แต่จริงๆแค่สองคนก็คือเพื่อนคนเดียวกับเราคนเดียวก็ได้ เพราะเกมนี้มันต้องการแบบแค่นั้นแหละ อุ๊ย มาผิดทางไหมเนี่ย ไม่รู้ถูกทางหรือเปล่านะทุกคน น่าจะถูกแหละ เพราะมันขึ้นมาเรื่อยๆ อ่ะ อยากเป็นสีชมพูเพราะสีมันน่ารักทุกคน จริงๆแล้วไม่ได้ชอบสีชมพูขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าไม่อยากไปเปลี่ยนสี ไม่อยากเสียเงินเนาะ ก็คือถ้าขึ้นมาตรงเนี้ย เราอย่าเพิ่งไปวับตรงนี้แล้วกันนะ เราแบบจะต้องมาตรงนี้ก่อน เนี่ย แล้วก็มีตัวไหน เนี่ย มันจะมีตรงข้างบนนี้ทุกคนที่อยู่ใกล้ๆกันเลย กับอีกอันนั้น ที่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้ามกัน ตรงนี้ คือเราไปหมดทั้งสามอันแล้วเนาะ แล้วเราก็วาร์ปออกไปเลย อืม แล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะทุกคน นี่ เอ่อ อยากให้พาไปดูเลยเนาะ แต่ถ้าใครยังแบบอยากไปเปิดเองสามอันแบบไม่อยากดูสปอยหรือไม่อยากดูว่าข้างในมันมีอะไรทุกคนก็ไม่ต้องดูตอนนี้แล้วก็ข้ามคลิปไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ เพราะข้างในนี่เหมือนมันจะบอกเนาะว่าข้างในนั้นมีอะไร เนี่ยทุกคนเห็นไหมเราให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน เนี่ย มันจะเป็น ending ทุกคน มันเป็นแค่ flow ของ ending แต่มันอาจจะมีมากกว่านี้ แต่มันไม่ใช่ ending ของเกมนะ แต่มันน่าจะมีมากกว่านี้ อืม teleport แล้วกัน teleport ไปที่ อ่า อันนี้แล้วกัน อันนี้ พอเวลาเราเปิดอันนั้นครบสามอันแล้วเราต้อง teleport มาที่นี่นะ อะไรเนี่ยมันอ่านยากเนาะ แล้วก็ teleport มาตรงนี้ มันจะเป็นจุด checkpoint เนาะ แล้วเราก็เอ่อ มาตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เราโดดลงน้ำได้เลย อ่ะ เดี๋ยวพาไป แนะนำนะทุกคนว่าให้เราเปิดครบสามอันก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ เพราะคลิปนี้มันมี spoil นิดนึงเนาะ ว่าข้างในมันมีอะไร มันจะจบแบบไหน มันจะบอกยังไงอะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าใครอยากแบบเซอร์ไพรส์ด้วยตัวเอง ก็ไปเปิดสามอันก่อนจะดูคลิปนี้นะ อันนี้แค่พามาดูว่าถ้าเปิดสามอันแล้วจะได้เจออะไรข้างใน อืม ตอนนี้ก็จะมี checkpoint อีกอันนึง นี่ เออแล้วก็ ถ้าใครอยากทำด้วยตัวเองก็ยังไม่ต้องมาเปิดตรงนี้ก็ได้เนาะ ทุกคนจะงงว่าเธอแล้ว checkpoint ตรงนี้เราจะขึ้นไปตรงไหน เราขึ้นไปตรงต้นไม้นะทุกคน ต้นไม้นี้ อือฮึ ขอเก็บโอ๊บนิดนึง อันนี้มาฝั่งนี้ เวลาเดินเรามีเอฟเฟกต์หญ้าที่คนเห็นไหมเขียวๆ คืออยาก คือแบบขัดใจอย่างเดียวเกมนี้ ทุกคนเห็นไหมเวลาเดินมาเป็นสีเขียวเนาะมันเป็นหญ้า อย่างเขาก็เก็บรายละเอียดดีเนาะ แต่ว่าจริงๆ biome เนี้ยหญ้ามันเป็นสีเหลืองทุกคน จริงๆเขาควรทำให้มันเป็นสีเหลืองนะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือ อ่า หูแมวทุกคน เราซื้อหูแมวได้นะ ซึ่งเราซื้อไปแล้ว มันจะเป็นแบบประมาณ อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างในแล้วค่อยจบคลิปเนาะ อยากได้เขา devil มากกว่า มันดูเข้ากันมากกว่า เพราะหูแมวมันดูไม่ค่อยออกว่ามันเป็นหูแมวทุกคน มันดูเหมือนเขามากกว่า นี่ไงทุกคน ถ้าใครเปิดครบสามอันแล้ว หรือว่าใครยังเปิดไม่ครบสามอัน ทุกคนก็จะเห็น อ่า ตรงนี้ถ้า checkpoint แล้วมันก็จะเป็นตรงนี้ทุกคน มันจะเป็น floor ของ ending เขาน่าจะมีต่อมั้ง เนี่ย โอเค เนี่ย มันจะมีของแบบประมาณว่า มี เอ่อ eco ห้าสิบ มีปีกก็คืออันเนี้ย มียี่สิบแปดอัน มี max ห้าสิบแปด แล้วก็มีสี สามสิบสี่ สีให้เลือกสรร นี่คือเราใช้เป็นสีชมพูไงทุกคน แล้วก็มีขาวเก้าอัน เขาถามว่าเราอะหามันได้หมดหรือเปล่า อืม โอเค เกมก็มีวันนี้ทุกคน Abyssal ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้